สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ครูเย้งก็จะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักกับสีที่ทำมาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะก่อนอื่นเด็กๆดูบนโต๊ะของคุณครูเย้งนะคะว่าคุณครูเย้งเอาอะไรมาฝากเด็กๆทุกคนบ้าง เดี๋ยวเรามารู้จักทีละอย่างกันเลยนะคะ อย่างแรกต้นเขียวๆมีใบแหลมๆอันนี้นะคะ ที่บ้านของใครมีบ้างเอ่ยต้นนี้นะคะเราเรียกว่าใบเตยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่จานของคุณครูเย้งนะคะ จานแรกเลย เป็นดอกสีม่วงๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกเฟื่องฟ้าค่ะ แต่ว่าเป็นสีม่วงเนาะ จานที่สองของคุณครูเย้งนะคะ ก็คือดอกเฟื่องฟ้าเหมือนกัน แต่สีจะไม่ใช่สีม่วง จะเป็นสีชมพูออกบานเย็นนะคะ หรือว่าเด็กๆจะเรียกว่าชมพูเข้มก็ได้ค่ะ จานที่สามที่คุณครูเอามาฝากนะคะ ดอกสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าดอกอัญชันค่ะ ที่บ้านของใครมีนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้เลื้อยๆแล้วก็มีดอกออกมานะคะ อันดับสุดท้ายที่คุณครูเอามาฝากนะคะ เด็กๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้นะคะเรียกว่าขมิ้นค่ะเด็กๆ ขมิ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูแกะให้ดู อันนี้จะเป็นผักนะลูก ผัก อันนี้นะคะมันก็จะเอาไปทำอาหารอ้อยไม่ได้อะไม่เป็นไร <laughs> ทั้งหมดบนโต๊ะของคุณครูเย้งนะคะ ที่เอามาให้กับเด็กๆได้รู้จักนะคะ ถ้าเราอยากจะได้สีที่มาจากธรรมชาตินะคะ เราจะใช้วิธีการต้มก็ได้นะคะ หรือว่าใช้วิธีการ คั้นน้ำออกมานะคะ ซึ่งคุณครูได้ใช้วิธีคั้นนะคะ และได้ไปทำล่วงหน้ามาให้กับเด็กๆแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาน้ำที่คั้นจากธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมาให้กับเด็กๆได้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นแก้วที่หนึ่งค่ะเด็กๆ มีน้ำเป็นสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินนะคะ เด็กๆคิดว่ามันคั้นมาจากพืชชนิดไหนคะ จานที่1 2 3 หรือว่า4ดีเอ่ยไว้ตอบให้หน่อย
จานที่สามค่ะ
จานที่3ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำสีน้ำเงินที่คุณครูเย้งคั้นนะคะ มาจากดอกอัญชันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแก้วต่อไป ว้าว แก้วสีเขียวค่ะเด็กๆสีเขียวนี้นะคะ หนูคิดว่าครูเย้งคั้นมาจากอะไรเอ่ย
น้ำใบเตยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้นใบเตยนี้นะคะ เวลาเราไปคั้นนะคะ เราก็จะได้น้ำออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้เลยเดี๋ยวดูชนิดต่อไป อันนี้คือสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงเก่งมากค่ะ สีแดงนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าคุณครูยังคั้นจากดอกอันไหนเอ่ย
ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ
แต่ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยมันจะมีสองสีนะคะ มีทั้งที่เป็นสีม่วงแล้วก็สีชมพูเข้มค่ะ มันควรจะอยู่ตรงไหนคะ
สีชมพูค่ะ
ชมพูเข้มเก่งมากค่ะ ลำดับต่อไป อันนี้นะคะเป็นสีออกส้มๆค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่า น้ำสีส้มนี้ครูเองคั้นมาจากอะไรคะ
ขมิ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คั้นมาจากขมิ้นนั่นเองก็คือจานที่4เลย เหลือแก้วสุดท้ายนะคะ แก้วสุดท้ายอันนี้จะเป็นสีม่วงๆนะคะเด็กๆเหลืออะไรนะ เหลือดอกเฟื่องฟ้านั่นเองดอกเฟื่องฟ้าอันนี้นะคะครูเองก็จะคั้นมาจากดอกเฟื่องฟ้าที่เป็นสีม่วงค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าสีที่มาจากธรรมชาติเนี่ยต้นพืชของมันนะคะเป็นสีอะไรนะคะ เวลาเราคั้นเนี่ยก็จะได้น้ำที่ออกมาตรงตามสีเลยนะคะ อย่างเช่น ดอกเฟื่องฟ้าสีม่วง เราก็จะได้เป็นน้ำสีม่วงเลย ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูเข้มนะคะ อันนี้มันก็จะได้ออกชมพูเข้มๆจะเป็นสีแดงเนาะและอย่างดอกอัญชันเป็นสีน้ำเงินน้ำเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะแต่เด็กๆอาจจะมองเป็นสีดำหน่อยเนาะ แล้วก็อย่างแก้วนี้ขมิ้นนะคะ คุณครูเองก็เอาไปคั้นออกมาแล้ว มันก็จะเป็นเหมือนกับตัวขมิ้นเลย สีจะเหมือนกัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นใบเตยนั่นเองค่ะ มีใบเตยมีอะไรนะ มีใบเป็นสีเขียว เราก็จะคั้นออกมาเป็นสีเขียวค่ะ วันนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะว่าพืชเนี่ยเราสามารถเอามาคั้นเป็นน้ำได้ และน้ำทุกอย่างตรงนี้นะคะ เราสามารถรับประทานได้ แต่ว่าเวลาที่เราทำจริงๆเนี่ยเด็กๆต้องทำอย่างสะอาดนะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะต้องผ่านการต้มนะคะ อันนี้คุณครูคั้นแบบสดๆนะคะ ก็จะยังไม่สามารถรับประทานได้นะคะ เดี๋ยวใบงานคืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆพิมพ์ภาพจากใบไม้โดยใช้สีน้ำค่ะ ก่อนอื่นจะต้องไปเก็บใบไม้มาคนละ 4-5 ภาพนะคะ หลังจากนั้นก็มาระบายสีภาพที่คุณครูเตรียมไว้ให้ก่อนนะคะ ภาพที่คุณครูเตรียมไว้ให้จะยังไม่มีผมนะคะ เราจะมาทำผมให้ โดยนำใบไม้ที่เราไปเก็บมานะคะ ทาด้วยสีน้ำทางด้านหลังค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอามาติดบนหน้าผากทำเป็นเส้นผมให้กับภาพของคุณครูได้เลยค่ะ เด็กๆก็ทำให้เต็มเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็รอให้แห้ง แล้วก็จะเกิดความสวยงามแล้วก็ได้สีตามที่เราต้องการค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ใบงานของคุณครูเย้งนะคะ คุณครูเย้งก็เลือกใช้สีม่วง สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ โดยใบไม้ที่คุณครูเย้งเอามาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆลองไปดูรอบบ้านเนาะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็ถือผลงานของตัวเอง แล้วก็ถ่ายภาพแบบนี้ส่งกลับมาให้คุณครูเย้งด้วยนะคะ คุณครูเย้งรอชมผลงานของทุกคนอยู่นะคะ ส่วนวันนี้คุณครูเย้งลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย